มาครับผมวันนี้ก็จะลองมา test เอ่อหนังกระติกตัวนี้นะครับผมอ่านี่นะ ก็สำหรับคนที่อยากเล่นนะครับผม ในราคาแค่เจ็ดเก้าเก้ารวมส่งนะครับผมแถมอุปกรณ์ให้ครบชุดนะแบบนี้นะครับผม ใครที่สนใจลูกแปดมิลเอ่อสามารถใส่ถึงได้สิบมิลนะครับผมตัวนี้นะอ่ามาลองให้น้อง test นะ เนี่ยลอง test ชมนะครับผม test ขวดใกล้ๆก่อนนะ อ่าความแรงก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วผมก็จะมีตัวหนึ่งนะอีกตัวหนึ่งในราคาตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็จะเป็นงานพานท้ายไม้อบแห้งนะครับผมเป็นทรงสวยๆเลยนะเป็นรางสไลด์นะครับผมตัวนี้อยู่ในราคา หนึ่งพันสองร้อย นะครับผมรวมส่งเหมือนกันนะ อ่าแต่ถ้าตัวนี้ก็จะ ราคาสูงขึ้นมาหน่อยนะ ก็ถ้าตัวดำนี้ก็จะเป็นงานนำเข้านะครับผม นี่สำหรับใครที่อยากเล่นลูกแปดมิลนะ ลูกก็จะเป็นประมาณนี้นะผมใส่ได้แปดมิลสิบมิลนะครับผม ก็จะลองมา test กันสอง อ่าอันนี้นะผมแต่ตัวนี้ก็จะมีระยะชักที่ยาวกว่านะ ก็อาจจะแรงกว่านะครับผมราคาก็เลยแพงกว่านะอ่าแต่ถ้าอุปกรณ์ทุกอย่างตอนนี้คือมีพร้อมส่งนะใครสนใจทักแชทไลน์ผมเข้ามาได้เลยนะครับผมสำหรับงานที่ใครอยากสนใจเล่นหนังกระติกนะที่แบบ อ่าไม่ผิดกฎหมายตัวนี้ก็จะเป็นใช้มือยืดนะครับผมเดี๋ยว อ่าใช้มือสไลด์ได้นะ นี่ความแรงนะครับผม <laughs> มันก็อยู่ที่การฝึกฝนการเล่นนะใครที่สนใจอยากเล่นนะครับผม อ่าเดี๋ยวลองให้น้องยืดใหม่อีกทีนะไอตัวนี้ใช้เท้าเอ้ใช้มือยืดก็ได้ใช้เท้ายืดก็ได้นะครับผมเป็นงานมือยืดนะ นี่ตัวนำเข้าสวยๆเลยนะ สำหรับงานลูกแปดมิลสิบมิลนะครับผม นี่วิธีใส่นะครับผมวิธีใส่ก็จะขึ้นแบบนี้ก่อน อ่าแล้วเราค่อยใช้มือยืดก็ได้นะ จะใช้มือ
ถนัดมือครับถนัดมือ
ใช้มือใช้เท้ายืดก็ได้นะครับผม อ้าว อ๋อเนี่ยครับผมโดนแล้วนะ
อ่า
ก็ใช้งานง่ายเล่นง่ายนะครับผม เดี๋ยวลองนี่นะประมาณนี้นะครับผม ใช้งานง่ายเล่นง่ายเดี๋ยวผมจะมาลอง test ตัวนี้ให้ชมแล้วกันอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาให้น้องถ่ายให้หน่อย ส่วนวิธีการใช้ก็จะแบบเดียวกันนะผม แต่ตัวนี้ก็จะมีความยาวมันก็อาจจะแรงกว่านะ ตัวนี้ในราคาพันสองรวมส่งนะครับผม สำหรับใครที่อยากเล่นเอาไว้ เอาไว้เฝ้าสวนเฝ้าบ้านยิงนกอะไรได้หมดนะ วิธีการใส่ก็เหมือนกันนะผมใส่แบบนี้ใส่เข้าไปแบบนี้นะผมแต่ตัวนี้มันจะมีระยะชักที่ยาวเราก็อาจจะใช้เท้าเหยียบนะผม นี่ใช้เท้าสไลด์แบบนี้นะ ก็เทสในระยะประมาณ สิบเมตรแล้วกันอ่ะ มันก็อาจจะยิงได้ไกลเกินสิบเมตรอ่ะผมหวังผลประมาณสามสิบเมตรนะตัวนี้นะแต่ขวดมันอยู่ใกล้นะผมเราจะมาลองเทสให้ชมนะ นี่นะผม คือตัวนี้ก็อาจจะแรงนะ เพราะว่าระยะชักเขายาว ตัวนี้ในราคา หนึ่งพันสองร้อย แล้วผม หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ อ่า รวมส่งอุปกรณ์แถมให้ครบ ลูกไม่ว่าจะเป็นลูกเหล็กนะผม ลูกเหล็กก็แถมให้ไปเลย ห้าสิบ ลูกนะ ลูกเหล็กแถม ห้าสิบ ลูกแล้วผม อ่า ยังไงผมก็ฝากด้วยนะ ใคร ใครที่อยากได้นะผม ผมจะมีทั้งหมด สาม รุ่นนะสำหรับงานหนังหนังสติ๊กลูก แปดมิล สิบ มิลนะผม แต่อีกตัวหนึ่งผมไม่ได้เอามานะ ตัวนี้ในราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ส่วนตัวนี้ในราคา เจ็ด เจ็ด เจ็ดเก้าร้อย เอ้ย เจ็ด เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท รวมส่ง อ่า เป็นงานนำเข้าตัวนี้นำเข้า แต่ตัวนี้ผมผลิตขึ้นมาเองนะ อ่า สองตัวนี้ก็มีพร้อมส่งเลยนะผม ใครสนใจทักแชทไลน์ได้นะ ก็ สั่งปุ๊บส่งปั๊บนะครับผม นี่ จะเอาตัว ดูความระยะชักนะ ระยะชักของเขามันก็จะต่างกันแล้วนะนี่นะ ตัวนี้ก็อาจจะแรงกว่านะผม เพราะว่ามีระยะชักที่ยาวแต่อาจจะเทอะทะ แต่ตัวนี้ก็คือสะดวกสบายนะผม ขึ้นง่าย ขึ้นใช้มือง่ายก็ด้วยนะ เดี๋ยวมาลองเทสตัวนี้ให้ชม ส่วนตัวนี้ถ้าคนที่แบบเล่นเซียนๆแล้วขี้เกียจลูดเข้าลูดออกนะผม ไม่ต้องไม่ต้องกดลูดก็ได้นะ เพราะปกติมันจะลูดอย่างนี้ใช่ไหม อ่า สไลด์เข้าอย่างนี้ใช่ไหมผม เราไม่จำเป็นต้องสไลด์ก็ได้นะ เพราะว่ามันยืดได้เลยนะ แต่มันก็อาจจะยืดใช้แรงยืดหน่อยนะ อ่า ยืดมาเลยทีเดียวครับผม ใครที่ไม่อยากสไลด์นะ มาเทสขวดเหมือนเดิม ก็ในระยะประมาณสิบเมตร สิบเอ็ด สิบสองเมตรหน่อยๆนะครับผม นี่นะผมก็ประมาณนี้นะ มันก็สามารถเล่นได้นะผมใครที่อยากเอาไปเฝ้าบ้านเฝ้าสวนนะ ตัวนี้ก็ราคาไม่แรงนะ แค่เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาท รวมส่งนะครับผม แถมให้ห้าสิบลูกนะ สำหรับลูกแปดมิลสิบมิล เอาไว้เฝ้าสวนเฝ้าอะไรสำหรับคนที่อยากเล่นหนังกระติกนะครับผม ส่วนคนที่อยากได้พวกแปดมิลแรงๆที่แบบเหมือนกล้องลูกกดอะไรก็ โอ้โห อย่างนั้นมันก็ราคาแรงนะ ก็เอาตัวนี้ไปได้นะครับผม ตัวนี้ก็สบายๆนะครับผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมกับงาน ตัวลูกแปดมิลสิบมิล หนังกระติกนะครับผม ตัวนี้ใช้ในงานบ้านเราได้นะ ไม่ผิดกฎหมายนะครับผม เออ ถือไปไว้เฝ้าบ้านเฝ้าสวนยิงนกยิงกระลงกระรอกได้หมด อ่ะ มาวันนี้ผมก็มารีวิวแล้วนะสำหรับงานตัวแปดมิล โอเค ผมฝากด้วยแล้วกันนะครับผม จัดไป เดี๋ยว เดี๋ยว เออเดี๋ยวมา
อันนี้ยังนี่
กด กดบนเลย กด